ดีครับวันนี้หลังจากที่ไอ้เจ้าหม้อข้าว Sharp ตัวนี้ มีปัญหาคือเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ เงียบไฟไม่เข้าอะไรสักอย่างแล้วก็เอาไปเคลมที่โฮมโปร แล้วเขาบอกว่า ถ้าจะเคลมเนี่ยก็คือต้องเอาหม้อข้าวเนี่ยไปส่งให้กับศูนย์ซ่อมของ Sharp เองอ้าวทีนี้ก็ชีวิตลำบากแล้วเพราะว่าการเดินทางไปที่ศูนย์ Sharp เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่าไปที่ไหนเลยโทรไปถามที่โรบินสันว่าแบบเฮ้ยเราฝากเข้าไปซ่อมได้ไหมทางโรบินสันก็บอกเหมือนกันว่า อ๋อทาง Sharp เขายกเลิกการฝากให้พวกร้านค้าต่างๆพวกนี้รับซ่อมถ้าของเสียแล้วจะซ่อม คือต้องเอาของเนี่ย เข้าไปส่งเองซึ่ง โอเคบริการหลังการขายสุดยอดมากคือเน้นขายอย่างเดียวถ้าจะซ่อมนี่ก็ เชิญคุณลูกค้าลำบากตามไปส่งเองนะครับทีนี้พอเจออย่างนี้ก็ ลาก่อนยี่ห้อนี้บ๊ายบาย อ้อ พนักงานที่โฮมโปรเขาบอกว่า มี Sharp แล้วก็ซัมซุง จะไม่รับฝากสำหรับอุปกรณ์ชิ้นเล็กนะอันนี้คือเจ้าหน้าที่ที่โฮมโปรเขาบอกมา ก็ถ้ายังไงใครจะซื้อของที่ชิ้นเล็กแล้วแบบเผื่อถ้าจะเคลมเนี่ย ก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่าเวลาที่ของเรามีปัญหาเนี่ยเราจะต้องเดินทางไปเคลมยังไงเนี่ย บางทีมันก็ลำบากเนาะแล้วถ้าสมมติว่าคนทำงานประจำเนี่ย คือ ส่วนมากศูนย์พวกนี้ก็จะเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะก็คือต้องลากันไป ก็พิจารณาดูดีๆโอเค เรามาพูดถึงตัวใหม่กันดีกว่า วันนี้ มีคนพูดว่ามันดีมากเลยโอเคเรามาแกะกล่องดูข้างในกันเลยดีกว่า โอเคอันนี้ ได้มาแล้วเปิดเลย ในกล่องก็จะมีนี่ ทัพพี แบบมีจุดๆๆๆกันข้าวติดเนาะ แล้วก็ คู่มือใบรับประกัน แล้วก็จะเป็น เดี๋ยวเราดูก่อนว่าในกล่องมันมีอะไรบ้าง นี่อุปกรณ์เสริมที่เขาเวลาเราซื้อสินค้ามานะครับเราดูในหน้าคู่มือนี้ได้ครับเขาจะมีบอกว่าในกล่องนี้มันจะมีอะไรบ้างอันนี้ก็มีถ้วยตวงช่องเสียบทัพพีแล้วก็ตะแกรงนึ่งอาหาร นี่มีอุปกรณ์4อย่างมาให้ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่หมดแล้วในกล่อง นี่ในกล่องนี่ แวบ ก็จะเป็นปลั๊กไฟแบบถอดได้นี่เหมือนปลั๊กคอมเลย อย่างนี้ถ้าสายมีปัญหาแล้วก็สามารถซื้ออะไรเปลี่ยนได้เนาะมันดีกว่าพวกสายแบบดึง แบบเนี้ย คือถ้ามีปัญหาเนี่ย ถ้าไม่ใช่ช่างเนี่ยลำบากแล้วถ้าสายมันขาดนะเนาะ ปล่อยเข้าไปตามทางของเขาอันนี้ ต่างนึ่งสำหรับนึ่งนู่นนั่นขนมจีบไข่อะไรก็ว่าไป แล้วก็อันนี้ ถ้วย ตักข้าวสาร แล้วก็อันนี้ครับที่เสียบทัพพีตอนแรกผมก็งงแหละ เลยถามพนักงานเขาเอ้ยมันทำใช้ทำอะไรอ๋อเขาไว้เสียบ ทัพพี ตัวนี้ พนักงาน ที่ขายพอดีเขาใช้ ของตัวโตชิบ้าเหมือนกันก็เลยถามว่าเฮ้ยทำไมถึงเลิกใช้หม้อของโตชิบ้าเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหนาดีแล้วก็เหมือนเป็นหล่อขึ้นมาทั้งชิ้น ซึ่งจับแล้วว่ามันก็หนาดีอะแต่ก็ไม่รู้ว่าหนาแล้วมันเป็นไง มันก็คงดีกว่าแหละเนาะ ตัวนี้ฝาหม้อทำความสะอาดได้ง่ายๆก็คือถอดตัวนี้ออกมา แข็งหน่อยมันแรกๆเนาะ ปึ๊บ นี่ตรงนี้ถอดได้นะครับ เสร็จแล้ว ตรงด้านบนนี่ก็ถอดได้อีกเหมือนกัน ดึงออกมาเลย นี่ตรงนี้เวลาเราหุงก็พวกน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ ตรงนี้มีเขี้ยวล็อกนะครับนี่เห็นไหมฮะ เวลาเราใส่ก็ใส่ตามเขี้ยวมันแล้วก็หมุนเข้าไปมันก็จะล็อก มันดีตรงที่แบบว่าเราสามารถล้างตรงนี้ได้หมดเลย ก็คือ พวกข้าวเวลาเราหุงเนี่ย มันก็จะได้แบบไม่หมักหมมแล้วก็ไม่ทำให้ข้าวบูดนะครับส่วนตัวเมนู อ๋อนี่ตอนแรกเขาเมนูเขาจะมีนี่นะครับเป็นภาษาอังกฤษใครไม่ถนัดก็เขาจะมีสติ๊กเกอร์เป็นภาษาไทยมาให้ด้วยเหมือนกัน นี่ครับอันนี้ก็คือปุ่มยกเลิก หุงข้าวกล้องหรือว่าพวกข้าวเหนียวอะไรพวกนี้หุงได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มตั้งเวลาปุ่ม ตั้งเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีก็ปุ่มเมนูอันนี้ใช้ทำข้าวต้มพวกข้าวต้มพวกโจ๊กได้อันนี้ก็คือปุ่มหุงข้าว ตัวนี้เขาบอกว่าหุงประมาณ50นาทีนะแต่ว่าเรามีปุ่ม Quick Cook ก็คือจะหุงเสร็จประมาณครึ่งชั่วโมง35นาทีประมาณนี้ครับที่เขาบอกมาเวลาเราหุงนี่ก็คือ ตักข้าวเสร็จใส่ฟึบแล้วก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียว ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ผมลืมบอกไปตัวนี้ประกัน5ปีนะครับ ส่วนตัวเก่าที่ผมใช้ประกัน นี่ส่วนตัวเก่าที่ใช้ประกัน3ปีครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมถ้าเสียต้องลำบากเอาไปส่งศูนย์เองนะครับ ฝากทางห้างไปส่งไม่ได้ ก็เก็บข้อนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับว่า เราควรจะต้องลำบากขนาดนั้นเลยเหรอส่วนตัวนี้ถ้ามีปัญหาเราฝากห้างส่งเคลมได้เอาไปซ่อมสำหรับที่นี้ก็คงประมาณนี้ครับสำหรับไอ้เจ้าหม้อหุงข้าวของโตชิบ้าตัวนี้สมาชิกใหม่ในบ้านถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย